สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัทบ้านนาสุชาวดีชาแนลนะคะ วันนี้นะคะสาวนัทพามาชมแบบบ้านสวยๆนะคะ สไตล์โมเดิร์นนะคะ ทรงโมเดิร์นหลังนี้นะคะ จะบอกว่าหรูมากนะคะ โมเดิร์นหลังนี้นะคะ หลังคาสามสเต็ปนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องครัว ห้องโถงโล่งกว้างนะคะทุกคน สาวนัทพาดูรอบนอกก่อนนะคะ รอบๆตัวบ้านเลยนะคะ บ้านหลังนี้ความกว้างนะคะ สิบเก้า เมตรนะคะ ความยาว สิบ เมตรนะคะ ออกแบบและตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หลังนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ หลังนี้นะคะเจ้าของนะคะก็ร่วมสร้างด้วยนะคะกับช่างนะคะ เจ้าของก็เป็นช่างด้วยนะคะ ระเบียงนะคะกว้าง สอง เมตร คูณ สี่ เมตรนะคะ ในส่วนของระเบียงนะคะ ราวบันไดนะคะก็เป็นอลูมิเนียมแท้เลยนะคะ หลังนี้สวยงามมากๆค่ะ ใหญ่โตโอโถงมากๆเลยนะคะ หลังนี้ราคานะคะ หนึ่งล้านต้นๆนะคะ วันที่สาวนัทไปถ่ายทำนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ไม่อยู่นะคะ อยู่แต่คุณแม่นะคะ ก็ให้ข้อมูลมาได้คร่าวๆนะคะ ล้านต้นๆนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะก็หลังคานะคะจะสเต็ปต่ำกว่าในตัวบ้านนะคะ ความกว้างของห้องครัวนะคะ ห้าคูณสิบ เมตรนะคะ เดี๋ยวสาวนัทพาไปดูภายในห้องครัวค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ห้องครัวกับตัวบ้านนะคะ ห้องครัวจะอยู่ต่ำกว่าตัวบ้านนะคะ หนึ่งขั้นบันไดนะคะ อันนี้สาวนัทจะพาขึ้นไปชมในส่วนของตัวบ้านนะคะ ปูพื้นกระเบื้องด้วยสีขาวนะคะ จะดูโล่งกว้างมากๆค่ะหลังนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ นี่คือภายในห้องโถงนะคะ ห้องโถงก็จะโล่งแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน พื้นที่ใช้สอยของห้องโถงนี่คือองค์โถงมากๆเลยนะคะ ในส่วนของฝ้านะคะ ก็สวยงามนะคะ หลังนี้นะคะก็สามห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนที่สองนะคะ และก็ห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะเห็นห้องนอนที่สามนะคะ ห้องน้ำนะคะที่สอง ห้องน้ำที่สองนะคะ และมองฝั่งนี้นะคะ มองด้านบนก็จะเห็น มองลงไปนะคะ ก็จะเห็นห้องครัวแบบนี้นะคะเป็นสัดส่วนนะคะ สวยงามน่ารักมากๆภายในนะคะ โล่งกว้างนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของระเบียงนะคะ ระเบียงกว้างนะคะ สี่คูณสองเมตรนะคะ ภายในห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องที่หนึ่งก็โล่งกว้างนะคะ สี่คูณแปดเมตรนะคะ ห้องนี้นะคะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ ทุกคน เพราะเป็นบ้านที่เจ้าของเข้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องโถงก็จะโล่งกว้างแบบนี้เลยนะคะ นี้ห้องนอนห้องที่สามนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จัดเป็นสัดส่วนโล่งกว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคนสนัดก็เก็บบรรยากาศนะคะ มาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อเป็นไอเดียนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ หลังนี้นะคะ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ราคาล้านต้นๆนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้สนัทด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ